สวัสดีค่ะ ร้านบ้านปัญญาวงเวียนพระรามห้าราชพฤกษ์นะคะ วันนี้เราพามาดูโต๊ะหมู่บูชาแบบสแตนหรือแบบขั้นบันไดนะคะ อันนี้ทำมาจากไม้สักล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีไม้อัดผสมเลยค่ะ ทำสีเสี้ยนขาวนะคะ ด้านในนะคะ เปิดดู ข้างในเราขัดให้สวยงามขึ้นเสี้ยนเรียบร้อยเลยค่ะ ชั้นด้านในนี่ก็สามารถถอดได้นะคะโอเค ถ้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ฐานด้านล่างนะคะ มีลิ้นชัก พื้นก็เป็นไม้สักแท้นะคะ เราขัดเสี้ยนให้ด้วย มีสองลิ้นชัก เป็นไงบ้างคะ ขึ้นเสี้ยนสวยไหมคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่เป็น เป็นชั้นที่สามารถดึงออกมาได้ ก็คือสามารถที่จะเอาไว้วางเครื่องถวายสักการะบูชาได้แบบสะดวกสบายมากเลยนะคะ สามารถดึงเข้าดึงออกว่าลื่นมือด้วยค่ะ แล้วก็เพราะว่ามีรางเลื่อนติดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ประตูเรามีทั้ง เอ่อ บานเปิดเรามีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ แล้วก็ชั้นด้านในเนี่ยสามารถที่จะดึงออกได้ในกรณีที่เราต้องการใส่ของที่มีความสูงเยอะๆ คือเราต้องการที่จะวางแนวตั้งอะค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะโต๊ะหมู่ชุดนี้นี่จะแยกเป็นสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นเก๊ะที่อยู่ในเซตของตัวลูกนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้คือมันจะแยกเป็นสองชั้น คือตัวลูกทั้งเก้า แล้วก็ตัวฐานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเสี้ยนแบบใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น handmade คือเวลาขัดเสี้ยนเนี่ยต้องใช้ทักษะในการขัดค่อนข้างสูงนิดนึงคือเราจะไม่ขัดขวางเสี้ยน เราจะไม่ขัดวนเสี้ยน
เอ๊ะวานหยิบไหว้ไหว้พระแล้วหยิบพระลงมาไว้ฝั่งนี้นิดนึง เอาไว้ตรงนี้นะ
พอดีลูกค้าท่านนี้
หยิบพระลงมาไว้ตรงนี้
ที่สั่งไว้ต้องการเสี้ยนแบบลึกๆนะคะ เราเลยจัดให้แบบลึกๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ตรงจุดท็อปสามารถเปิดได้นะคะ จริงๆเราสามารถล็อกกุญแจได้ด้วยนะคะ ตรงจุดท็อป คือถ้าเกิดว่าลูกค้ามีพระองค์เล็กๆที่อืมอยากจะเก็บไว้แอบเก็บอะไรประมาณนั้น ก็คือเก็บในนี้ได้นะคะ ล็อกกุญแจได้สบายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือขัดขึ้นเสี้ยนสวยงาม เป็นไม้สักแก่ด้วยค่ะตัวนี้ ชัวร์นะคะ ไม่มีไม้อัดผสมเลยค่ะ แยกเป็นสองชิ้นนะคะ ตัวล่างนี่คือความสูง หกสิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ความลึก เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ส่วน
เอ็ม
ตัวบนเป็นชุดลูกหมูเก้าคูณเก้า
ขึ้นเลยอีกรอบ
นิ้ว เมื่อจัดตั้งเข้ากันแล้วจะมีความสูงรวมทั้งหมด
นิมนต์พระขึ้นอีกที
หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร ขอบอกว่าชุดนี้นี่คือสวยมากๆเลยค่ะ มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้ายังไงถ้าอยากได้นะคะ โทรมาถามได้เลยค่ะ ศูนย์เก้าแปด สี่